พี่ไม่ได้แบบพวก
เออเจ๊พอละ
สูง160
ตักผ้า
หนัก90เลย
เอาเลย
เจ็บแค่นี้ก็เจ็บแล้วเจ็บ
ตักผ้าไว้เฮียตักผ้าไว้ไม่นั่งกูหาตักผ้า
มึงเรียกเรื่องพูดอยู่มึงอะไรมึงสคริปต์หรือว่าอะไร
กูฟอร์ทุกอย่างเลยนะเว้ยแต่กู
คุยเลย
ความรู้สึก
รออะไรอยู่
แบบกูโดนเสียเปรียบ
หรืออะไรหาพยานหรืออะไรหาหลักฐานหรืออะไร
ไม่รู้อ่ะ
ไม่ต้องบอกกูจ้าง500เลย5,000หรอกแต่กูแค่กูเคยให้ใจผิดคนเว้ย
กู
เจ๊คนเก่าๆที่ออกไปออกมาพูดไม่ล่ะเฮียว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างอ่ะ
กูแบบไอ้เหี้ยมันเสียความมันโดนเอาเปรียบเว้ย
เอ้ย
สไตล์เราเหมือนกันเลยเหรอ
เฮ้ยพี่มาตากผ้าน้องมีอะไรวะ
อะไรนะพี่
แถวนี้มีอะไรวะพี่มาตากผ้าเฉยพี่มีธุระไง
ผมเพิ่งเข้ามาเองพี่ผมไม่ได้เข้ามาหลายวันแล้วเนี่ย
ถ้ารู้ก่อนอ่ะเด็ก
เราผมได้ข่าวว่าแกงยุบแล้วนี่พี่
เออแต่มึงหายไปเขายุบไปเลยอะเห็นปะ
พูดอะไรว่าน้องอยากได้เงินวะเฮียมึงพูดดิเมื่อน้องอยากได้เงินไอ้เฮีย
ผม จีเดไม่รันแล้วพี่ผมรัน
มึงอยากได้เงินไหมดิ
ทำอาหาร
เงินไม่ได้อยาก
เฮียใครอยากได้เงินวะกูไม่อยากได้สักบาทเลยเงินไอ้เหี้ย
เสียง
บอกน้องอยากได้เงินไอ้เหี้ยโคตรทุเรศเลยเหี้ยมีแต่มึงอยากได้เงินเนี่ย
พี่จะพูดอะไรอะพี่
เออมันโดนเปรียบไอ้เหี้ยมึงตอแหลมึงถึงเงินคนเดียวมึงจะบอกน้องอยากได้เงินทำไม
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเฮ้ยแป๊บนึงเฮ้ย
เงินแก๊งประมูลไอ้เหี้ยพอแก๊งไปต่อไม่
ตากผ้าอยู่ไหนวะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยตากผ้าแล้วเฮ้ยมาดิเฮ้ยน้อง
ว่าเราไม่เหมือน
พี่น่าจะเป็นเรื่องเงินแหละน่าจะไม่เข้าใครออกใครแหละพี่เรื่องเนี้ย
เฮ้ยเฮ้ยดีดกีตาร์ดีกว่าดีดกีตาร์ดีกว่ากู
กันไหมเหี้ย
ลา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 
คนเรามันไม่พูดให้ตัวเองดูเหี้ยหรอก
อยากดีดกีตาร์แถวนี้เว้ยวันนี้
ไอ้บอกไว้บอก
เดี๋ยวไปเดี๋ยวพี่ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยว
โอ้ยเรื่องเงินไม่มีทางละครลิงครับผมบอกเลย ถ้าเรื่องเงินเนี่ยไม่มีทางละครลิงหรอกกูบอกให้
ไอ้เหี้ยกูบอกให้นะเว้ย
กูเคยบอกไอ้เนี่ยน้องๆนะที่กูจะลองเข้าเกมนังกูเห็นว่า พูดตรงนั้นไอ้หมึกมันเคยเป็นยังไงกูไม่ยังไม่ตัดสินมันตอนนั้นกูอยากรู้กันว่ากูเข้ามากูจะเจอแบบนี้ไหมแบบที่มันเคยเป็นไหม สุดท้ายกูให้ใจไปเฮียเหมือนเดิมโอ้ยทุเรศ ที่ใส่เดิมกลับมาเฮีย
เอาไงดีวะเฮียแป๊บนึง
กูตกข่าวอะไรไปเนี่ย
กูหาอีบทไม่เจอว่ะเฮียเฮ้ย
อะไรพี่จาน
กูตกข่าวอะไรนี่
จานรู้ตัวก่อนใช่ปะล่ะ
พี่ซานรู้ตัวคนแรกเลย
รออะไรอ่ะ
รออะไร
ไวจัดอ่ะ
รู้ที่อะไรไม่รู้กูไม่รู้กูไม่รู้กูไม่เกี่ยว
รู้ อันนี้รู้ตั้งแต่แรกอ่ะ
เขาเรียกว่าคนฉลาดนะ
เออขายพวงมาลัยดีกว่าเว้ยกูวันนี้ไปไอสัตว์ได้ละ
ไม่สะกิดพวกผมเลยอะ
เติมเลย
เฮ้ยกดโทรศัพท์ทำไมไม่ต้องทักหากูนะกูไม่เกี่ยว
ไอ้หนุ่มไซบีเรียนมันเมื่อไหร่จะมาดิ
เว้ย
แล้วละครลับอยู่ไหนเนี่ยพี่
หนุ่มขี่ไซบีเรียน
หนุ่มไซบีเรียน
กูตามสรุปมัน
กูไม่เกี่ยวเด้ออย่ามาด่าช่องกูเด้อกูฟังเฉยๆเด้อ กูไม่เกี่ยวเด้อกูฟังเฉยๆเด้อกูบอกเหี่ยวเด้อ
ไม่มีในใจเว้ย
กูนั่งคุยกับน้องทุกคน30 คนในเทสเมื่อคืนแม่งกูโคตรเสียความรู้สึกเลยเฮียที่มึงทำอย่างเงี้ย
ถึงเวลาที่กูต้องฉายแสงแล้วใช่ไหม
5,555
คือเราเงียบ
มันไม่ไหนแล้วพูดไปเถอะเฮียไม่ต้องเก็บไว้หรอกกูปกป้องมาเยอะแล้วเฮีย
เดี๋ยวพูดให้ก็ได้
กูรู้มานานแล้ว
คือ ก่อนหน้านี้ เหมือนพวกเราอ่ะมาช่วยกันดูแลถูกปะตอนที่ไม่มีหมึก เราก็ดูแลกันเต็มที่อ่ะ ผมก็ช่วยในส่วนนึงโทกี้อีก
ไม่รู้เลยพี่ผมก็เพิ่งมา
ที่เราช่วยกัน ทำแก๊งอ่ะ
เขาทำการกินนัง
เพราะแบบช่วงนั้น
ไม่รู้พี่เขาเห็นเรื่องเงินทะเลาะเรื่องเงินอยู่เมื่อกี้ข้างนอกข่าวดีเมื่อกี้
ก็มีพวกเราที่เดินกันต่อ โดยที่ไม่รู้ว่าเป้าหมายมันคืออะไรอ่ะแต่เราก็พยายามทำกันตลอดอะว่าแบบเฮ้ยวันนี้มาเล่นธนาคารนะเว้ยมาเล่น airdrop นะเว้ย แบบ ทำทุกอย่างเพื่อให้เราได้อยู่ด้วยกันอะ แต่มันเป็นหมึกเองที่ไม่ได้เข้าหาน้องๆเลยที่แบบ มาบ้างไม่มาบ้างปล่อยน้องๆอะไรเงี้ยแต่ปกติพวกผมก็อยู่ใน TS กันอยู่แล้วอะไรประมาณเนี้ย
เอาแล้วหมึกโดนแล้ว
พอนั่นไหม
พอเข้าใจอยู่
อปติกะปะกติกะปะกติกะกูไม่เกี่ยวเด้อ
ทุกวันนี้ที่แบบที่ทุกคนไม่กล้าพูดอ่ะมัน เรียกว่าไงดีวะ
มันไว้หน้าเว้ยเอาตรงอ่ะ
แต่แบบมันถึงขั้นที่แบบว่า ระเบิดเวลาแล้วอ่ะ
เย้
แบบ เหมือนตอนแรกที่ตกลงกันว่าทุกคนจะทำสล็อตต่อผมก็ดีใจกับน้องๆไว้ที่แบบว่าจะเดินกันต่อ แล้วก็ทำกันต่อ แล้วมารู้ทีหลังว่าจะเอาสล็อตให้คนอื่น อะไรเงี้ยมันรู้สึกแบบ โคตรเสียใจเลยเว้ย เพราะทั้งที่แบบ วันแรกที่เราแบบเดินมาด้วยกันแม่งแบบ เฮียฟาร์มด้วยกันตั้งแต่รถคันแรกจนแบบ คันสุดท้ายไอ้เฮียแล้วแบบ มันเกินไปจริงๆเว้ยไอ้เฮีย
ทำต่อเลยกูไม่ว่านะมึงถือทอดอะไรไว้แต่กู เสียใจกูไปรู้มาว่ามึงเนี่ยมึงจะไปอีกแก๊งนึงแล้วมึงคุยกับเขาว่ามึง จะเอารถน้องๆไปด้วยไปอยู่กับเขาแบบ ไม่เหลืออะไรน้องเลยของก็เอาที่มึงเอาไปหมดเลย อยู่กับกูก็ส่วนหนึ่ง คุยว่าถ้ามึงได้ไปอ่ะมึงจะเอารถ ตรงนี้ให้เขาใช้ด้วยฟรีๆแต่ไม่ขาย
โอ้โห
แต่มีแค่มึงที่ไป
โอ้โหโอ้โห
แล้วน้องๆไปอยู่ไหนอ่ะ
น้องอยู่ไหนอ่ะ
โอ้โหไอ้กูตัวเล็กกูตัวเล็กโอ้โหโอ้โห โอ้โหกระเทยมันบึ้มบัมเอ็กจ้า
รออะไร
โอ้
เฮียนั่งฟาร์มนั่งอะไรของแก๊งขายรถขึ้นอาวุธกันเองเฮียเพื่อให้แก๊งได้สู้แบบแก๊งหัวเมืองได้แบบไม้ก็มีกันมาไม่ต้องขายรถ
มาละกูมาละกูมาละ
เออเอาดิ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 
อ่ะเดี๋ยวกูจะเล่าใหม่เมื่อกี้กูไปตัดผมมาไอสัตว์
จัดไป
กับปะตอนนี้
จัดไป เฮียกูรออยู่ตอนนี้ใครแม็กอะตอนนี้กูใครแม็กอยู่เราใครแม็กอยู่ตอนเนี้ย
เริ่มก่อนว่า
เฮีย
กูรู้จักกับคนใน แก๊งแก๊งหนึ่ง
เออ
ใช่แล้วก็เขาเป็น ผู้ใหญ่แล้วพอคุยรู้เรื่องอ่ะเขาเป็นผู้ใหญ่
เออจัดไป
ใช่กูก็ไปคุยกับเขาแล้วเขาก็
เอ้ยวันเกิดใครปะวะ
นี่แหละว่า
อ๋อไม่มีเนาะ
อย่างนี้กูก็เล่าตามสภาพแก๊งเราอะแต่ไม่ได้เล่าหมดไม่ได้เล่าภายในเล่าไปแค่ว่าสั้นๆมันคือยังไงสรุปก็คือยุบแก๊งอะไรประมาณนี้ใช่ไหม เออแล้วก็คุยไปคุยมา เขาก็บอกว่าเออมึงเล่าในส่วนของมึงก่อนเดี๋ยวกูเล่าในส่วนของกูกูก็เล่าไปแล้วเขาก็บอกพอกูเล่าเสร็จเขาบอกมาว่าเออเนี่ยเมื่อคืนน่ะ หมึกมาขอกูเข้าแก๊ง
ฮะ
ใช่หมึกมาขอกูเข้าแก๊งแล้วกูก็หยอดไปว่าแล้วพี่ตอบเขาไหมก็ไม่ได้ตอบอะไรกูยังไม่ได้ให้คำตอบแล้วมันมีปมหรือว่าประเด็นที่พวกเราสงสัย
ให้ผมเดาปะลายลักษณ์
ปัญหา
ให้ผมเดาปะอันนี้ผมส่วนตัวนะลายลักษณ์
ที่แบบเราอยากจะ
ส่วนตัวนะ
แก๊งไปทำต่อ
ส่วนตัวนะ
เป็นปัญหา ใช่ไหมกูเลยหยอดไปว่า แล้วเรื่องสล็อตแก๊งอะพี่เขาว่ายังไงบ้างพี่ได้ไป สนใจอะไร
เดานะอันนี้เดานะครับบอกก่อนว่าเดานะ
ไม่ เขาบอกว่าก็ให้พวกกูไปอยู่ด้วย แต่ว่าข้อเสนอก็คือหนึ่งในนั้นก็ต้อง มีตัวหมึกอยู่ กูก็หยอดไปอีกรอบนึงว่า แล้วข้อเสนอเนี้ยคือพี่ต้องซื้อสล็อตแก๊ง หรือว่าไปอยู่เฉยๆก็ไปอยู่เลยแต่แค่ต้องมีมันอยู่ด้วย แค่นั้น
เราไม่พลาดพิงใครนะครับเรา
ตอนเนี้ย
ใช้วิจารณญาณนะครับ
เขาถามตอนคุยเรื่องนี้เสร็จแล้วเขาถามกูว่ามึงเชื่อกูไหมเรื่องที่กูเล่าไปกูก็บอกว่าผมเชื่อ แล้วเขาบอกว่าเพราะถ้ามึงไม่เชื่อกูแคปแชทให้ดูได้ เขาพูดแบบนี้นะ เออ แล้วกูสัญญากับพี่เขาไว้ว่ากูจะไม่พูด เพราะพี่เขาบอกว่าเนี่ยมึงยังไม่ต้องพูดมึงเก็บไว้ก่อนรอแบบมันอะไรจริงๆอ่ะ มึงค่อยไปพูด สุดท้ายแล้วกูไปนั่งคิดอ่ะ เรื่องหลายๆเรื่องอ่ะที่มันออกไปอ่ะ มันทำให้พี่โชกี้อ่ะที่แบบเป็นตัวแทนพวกเราไปพูดอ่ะ คน เขาเรียกว่าคนข้างบนอ่ะเขามองพี่โชกี้แบบหิวเงินอ่ะ
โอ้โห
พวกมึงเก็ตภาพไหม
โอ้โห
เหมือนพยายามเหมือนเขามองพี่โชกี้ว่าไอสัตว์เขาพี่โชกี้เนี่ยแม่งอยากได้ทั้งเงินค่าสล็อตเงินนู่นเงินนี่
โอ้โห
นี่นั่นอ่ะแต่จริงแม่งไม่ใช่ไอ้เหี้ย
เขาทำเพื่อแกเขาทำเพื่อน้องๆ
โดนมองไม่ดีอ่ะเออพี่โชกี้แม่งโดนมองไม่ดีเว้ยกูเลยมานั่งคิด นอนคิดแล้วก็นั่นแหละไปถามเขาว่าพี่ผมขอคุยกับพี่โชกี้ก่อนนะเรื่องนี้กูก็ ชวนพี่โชกี้ไปคุยกับเขาสุดท้ายมันออกมาเป็นภาพแบบนี้แหละ ใครจะว่ากูอะไรก็แล้วแต่นะแต่นี่แหละ คือเรื่องที่กูรับรู้มา จังหวะที่กูถามเขาว่าไป อะไรนะไปขอเข้าแก๊งอ่ะ กูมีคำถามหนึ่งในใจก็คือ ตอนนั้นน่ะ
แมวนะโดนแบนนะโดนแบนนะ
พวกเรามีปัญหาเรื่องขอสล็อตแก๊งแล้วแบบเหมือนมันจะยื้อว่าไม่ให้ภายในวันนั้นน่ะที่เราคุยกันน่ะหมึกเป็นคนบอกพวกเราแล้วว่าจะไม่ทำต่อถูกไหมอ่ะกูขอยืนยันจากพวกมึง
ใช่
ถูก
มีใครค้านไหมว่าไม่ใช่หมึกบอกว่าจะไม่ทำแล้ว ในคืนนั้นนะ แล้วกูเลยหยอดไปว่าพี่ เวลาที่หมึกไปขอเข้าแก๊งอ่ะกี่โมง เวลานั้นคือ 2:30 2:30นะจำไว้แล้วพอนี้ พวกเขาก็ไม่ได้ให้คำตอบไปเช้ามากี่โมงว่าเจฟที่พวกมึงทำกลุ่มใหม่กันนะที่บอกว่าจะรันต่อประมาณที่เที่ยงบ่ายๆป่ะ
ไม่ทำคืนเลยพี่
มันเริ่มน่าสนุกแล้ว
6 โมงเช้าเลย
6 โมงเช้า
6 โมง
2:30ไปขอเข้าแก๊ง6 โมงเช้าบอกว่าจะทำต่อ กูต้องคิดว่ายังไงวะ
อ๋อไปถึงที่เหมือนจะทำต่อเหรอ อ๋อประมาณบ่ายๆป่ะ
ประมาณบ่ายๆกูว่าน่าจะบ่ายนะนั่นแหละ 2:30อ่ะไปขอเข้าแก๊งแล้วเขาไม่ได้ทำต่ออยู่ดีบ่ายอีกวัน บอกว่าจะทำแก๊งต่อทั้งที่ 3-4 วันที่ผ่านมาพวกเราทุกคนพยายาม
ปฏิเสธหมดเลยว่าไม่ทำ
พวกเราทุกคนพยายามให้หมึกแบบเอ้ยหมึกมึงจะไม่ทำต่อจริงๆเหรอนู่นนี่นั่นจริงๆเหรอหมึกก็บอกว่าไม่ทำต่อสุดท้าย พี่หญิงกับพี่โชกี้ ตั้งใจที่จะรันแก๊งต่อขอสล็อตไปรันแก๊งต่อเพื่อที่จะรอวันไหนที่หมึกมีไฟจะได้กลับมารันต่อ
ไม่มีแชทไม่เดือดนะแชทผมไม่เดือดนะไม่มีใครพิมพ์อะไรเลยนะ
ต้อง
ไม่เดือดนะเฉยๆนะ
กับพี่โชกี้เนี่ย
ใครเดือดก็โดนแบน
เขาเป้าหมายก็คือเพื่อที่จะทำแก๊งเพื่อให้พวกเราเนี่ยไอ้เหี้ยที่ไม่มีที่ไปเนี่ย ได้อยู่ในแก๊งต่อแล้วรอวันที่หมึกมีไฟอ่ะกลับมารันต่อ แต่ภาพที่แม่งออกไปอ่ะ
ชออี
พี่โชกี้อ่ะ แม่งอยากได้แก๊งแม่งอยากได้สล็อตแก๊งอยากได้เงิน ตามนั้นอ่ะ
ยืนยันหลายเสียงเลยเรื่องนี้ไอ้เรื่อง
มีใคร
อะไรเนี่ย
มาคุยมาเยอะแล้วเรื่องนี้ว่าจะคุยหรืออะไรกูปล่อยมาตั้งนานแล้วกูอยากไปคุยอ่ะวันนี้มันได้เหลวจริงๆอ่ะมันงอมาคุยอ่ะ
ไม่แล้วเหมือนไม่ออกมาพูดอะไรหรอ
ไม่ใช่ของผมนะของเขานะไม่ใช่ของผมนะ หลานผมไม่นี่นะครับ ผมยืดอายุให้โตเร็วแล้วครับตอนนี้อายุ13 ขวบแล้วครับ เดี๋ยวเข้าไปเรียนม.1 แล้ววันนี้ พรุ่งนี้เดี๋ยวเปิดเทอมละ ผมมีเนี่ย time machine ให้อนาคตไง เปิดเทอมแล้วครับไปเรียนพิเศษมาวันก่อนเรียนไป2 วันอายุ13 ปีเลย
ประมาณนั้นนะมั้งผมว่ามันก็ประมาณนั้นแหละเรื่องอะ
เนี่ยทั้งหมดมันก็ประมาณนี้แหละ
ไม่พวกมึงมีอะไรพูดที่ยังไม่เคลียร์ไหมล่ะกูว่ากูพอจะเสริม
แม่งเหมือนแบบ เหมือนควาย
โอ้
ไอ้เจ็บเจ็บแล้วเจ็บ
กูขอฟังนี้นะ
ไอ้เหี้ยกูเจ็บแล้วเนี่ย
ใน part ของแก๊งอ่ะบางคนอาจคิดว่าเอ้ยก็พวกมึงช่วยกันฟาร์มเพื่อเข้าแก๊งกากีนังไม่ใช่เหรอ แล้วทำไมเวลาพวกมึงออกแก๊งพวกมึงถึงจะมาร้องจะเอารถจะเอาสล็อตจะเอาอะไร
โอ้โห
ก็สุดท้าย
อยากขายไม่ตอนแรกไม่ฟัง
มึงเห็นว่าเนี่ย
ขายตอนแรก
พวกกูที่ยืนอยู่เนี่ยคือกากีนังนะเว้ย ไม่ใช่ว่าหมึกคนเดียวนะเว้ยคือกากีนัง
ตอนแรกคือมันอยากขายเว้ยมันอยากขายสล็อตถามว่าขายเท่าไหร่มันพูดกับพูดในกลุ่มแชทเลยว่าอยากขายสล็อต
จะขายเท่าไหร่ดี
แล้วก็เสียดายที่ฟาร์มมาไม่ได้เล่นเลยเฮียแม่งตีกันอยู่แค่แก๊งหัวเมืองกูอยากเบื่อกูอยากไปเล่นข้างล่างบ้างบอกน้องไปเล่น silver ไหมจะเหลือ30ไป30นี่แหละ สุดท้ายแรกก็เหมือนจะได้กลับไปกลับมาไม่ได้มึงอยากทำต่อกูถามมันไม่รู้กี่ครั้งไม่ก็ไม่ทำ พอใกล้กูไม่เข้าใจว่าเธอถึงกลับมาทำพอกูรู้เรื่องเมื่อคืนเรื่องที่มึงจะไปแก๊งนึงแล้วมึงจะเอารถไปด้วยเนี่ยกูตอนนั้นกูเสียความรู้สึกชิบหายเลย
โอ้โห
ที่มึงอยากทำจริงๆตอนแรกอ่ะ กูเลยไม่ห้ามน้องเลยมาทำกับมึงต่อก็ได้ใครอยากทำอ่ะ
โอ้โห